การกินพยาธิตัวตืด ผักสด เนื้อดิบ หรือหมูดิบ อันตรายยังไง คลิปนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อัสสลามุอะลัยกุมครับ 90 วินาทีกับความรู้แพทย์ EP.14 นะครับ พยาธิตัวตืดสายพันธุ์หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน คือพยาธิตืดหมูและพยาธิตืดวัว การติดพยาธิเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นซิสต์ตามอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย และก็สามารถเกิดเป็นพยาธิตัวยาวๆในลำไส้ได้ ซึ่งมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับพยาธิในระยะไหน ไข่ของพยาธิเนี่ยมันจะตกอยู่ตามสิ่งแวดล้อม ตามผักหรือหญ้าที่มันปนเปื้อน เวลาที่หมูหรือวัวมากินหญ้าพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้พวกมันเนี่ยได้รับไข่พยาธิเข้าไป แล้วโตเป็นตัวอ่อนพยาธิตามกล้ามเนื้อต่างๆ พอคนมากินเนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่มีตัวอ่อนของพยาธิหรือเม็ดสาคูติดอยู่เนี่ย ตัวอ่อนของพยาธิก็จะโตเป็นตัวเต็มวัยในลำไส้ของคน อาการเนี่ยก็จะมีเบื่ออาหาร แน่นท้อง ท้องเสีย และอาจพบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวตอนขับถ่ายออกมาได้ ซึ่งตัวเต็มวัยของพยาธิตัวตืดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปล้องๆ แต่ละปล้องเนี่ยก็จะมีไข่ของพยาธิอยู่เป็นจำนวนมาก และถ้ามันแตกออกไข่เนี่ยก็จะออกมาตามอุจจาระของคน หมูและวัวเนี่ยก็จะมากินต่อ วนเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่พยาธิตืดหมูเนี่ยจะอันตรายกว่ามาก คือถ้าเรากินผักสดที่มีการปนเปื้อนของไข่พยาธิตืดหมูเนี่ย ไข่มันจะเจาะกระเพาะเจาะลำไส้เล็กของเราไปตามกระแสเลือด และโตเป็นตัวอ่อนพยาธิทั่วร่างกาย เกิดเป็นซีสต์เม็ดสาคูตามอวัยวะสำคัญสำคัญ ถ้ามันไปเกาะที่ไหนเนี่ย อวัยวะนั้นก็จะได้รับความเสียหาย หนักสุดเลยก็คือถ้ามันไปที่สมอง ทำให้เกิดอาการชัก ปวดหัวรุนแรง แขนขาอ่อนแรง และอาจทำให้เสียชีวิตได้ เช่นเดียวกัน ถ้าหากเรากินพยาธิตัวตืดตัวเต็มวัยเข้าไป ปล้องที่มีไข่เนี่ยไปเจอกับน้ำย่อยในกระเพาะเรา ไข่จำนวนมากเนี่ยก็จะทะลักออกมา แล้วก็โตเป็นตัวอ่อน ชอนไชไปตามอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย เกิดเป็นซีสต์ได้เหมือนกัน